ก็บอกว่าไม่ยอมนางคำแพงก็บอกว่าไม่ยอมแค่ผิวแดงแค่สิงรางเรือเที่ยวนี้สิงสามสี่เอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเริ่มใส่กันมาจ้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 าลูกป่าพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลูกเข้าฝั่งสิงห์แดงมันจะกันไหมต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีปีปีปีแล้ว
เรียกว่าใส่กันมาไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นเอาเป็นเอาตายสู้ตายถวายแดงถ้าไม่มีใครถวายแดงยังไม่ได้เริ่มขยับขยี้ปีมาว่าจะให้ทีมงานช่างส่งพยายามเบียดอยู่พยายามเบียดมาพยายามเบียดเจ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 เบียดที่มาแล้วจ้า
สุดท้ายมาเด้ว่ายังไงผู้ดินกินได้ผู้ดินทำแป้ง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 สุดท้ายก็
เรือ
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้เรือทั้งคู่นะครับ สุดยอดสุดยอด
และเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงอันดับที่สามที่สี่เที่ยวแรก ระหว่างเรือดีร่องน้ำแดงพรพ่อภูดินพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาคำแปลงร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือนางคำแปลงเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรก
ในเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรือกำลังป่วยหัวเข้าทุ่นแล้วครับท่านอาจารย์ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม การแข่งขันเรือพี่น้อง ทางตำบลวิเศษ ทุกปีกับภาพสวยๆงามๆครับ นอกจากจะเห็นองค์หลวงปู่ขาว
เรือดีห้าดาวนะครับอาจารย์พูดนี้
ถ้าถามว่า เที่ยวนี้ สิงห์ตะวันนาวา กับเทพนครไกร
ผู้นี้สวยงามพลังแปดผู้นั่นแหละกันมาด้วยไทยสิงห์ตะวันนาวาสิงห์ตะวันนาวา
ไปพี่ไปกับหัว พี่พี่ขวาว่ายังไงว่ายังไงสิงห์ตะวันสิงห์ตะวัน เทพนครไกรว่ายังไง จะมาทำลูก หัวเทียงไหลหายเทียงหัว ยังคู่ที่สูสียังไม่ถึงเส้นชัยไม่ต้องยอมต้องยอมไปไปแล้วมันผู้ชมว่าแล้วว่าแล้วลงน้ำน้ำเงินมาแล้วท่านผู้ชมเทพนครไกรเทพนครไกรปวดเกียร์ว่างวางพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ครับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างสิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำแดงพบกับเทพนครไกลร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีร่องน้ำสีน้ำเงินเทพนครไกรครับเป็นฝ่ายชนะครับ
พี่น้องชาวเรือทั้งสองลำนะครับ นำเรือขึ้นไปสู่จุดปล่อยได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าฝั่งนะครับ นี่เป็นกติกานะครับทั้งสองลำ นำเรือขึ้นไปจุดปล่อยได้เลยนะครับ
แรง นางคำแรงนั้นเคยอยู่น้ำเงินครับตอนนี้กลับไปอยู่ฝั่งสีแดงบ้างจะเป็นอย่างไร พรพ่อภูดินเคยอยู่แดงตอนนี้กลับมาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินมาดูซิว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร วันนี้ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลเซ
เป็นเรือเทพนครไกรนะคะ
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วย นะครับเทพนครไกลพรพ่อภูดินสิงห์ตะวันนาวาแล้วก็ พวกนายสี่ลำแน่มากขอชื่นชมและยินดีด้วยครับ
บางทีเราต้องรักษากติกาแล้วก็เรื่องเวลาด้วยนะครับ
ตอนนี้พรพ่อภูดินไปรอแล้ว นางคำแรงกับสิงห์ร้ายจากบ้านกอกหนองแก้วกันทรารม ศรีสะเกษ ท่านผู้ใหญ่บรรดาศักดิ์แล้วก็ท่านผู้
ถือว่ายกกองเชียร์มาทั้งบ้านทีเดียวนะครับเพื่อมาให้กำลังใจพี่น้อง ทีมงาน เทพนครไกร
ก็ด้วยความมีเมตตา รักและศรัทธาเรือยาวครับ โดยมีพระอาจารย์ธนพลปัญญาวชิโรพระเดชพระคุณเจ้าจากวัด
ทุกรอยยิ้มขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับขอบคุณพี่น้องช สมหวังที่ปลายฟ้า
เชิญนะครับพี่น้องชาวเรือครับ
แล้วก็ภาษา
นางคำแปลงครับนำเรือเข้าสู่จุดปล่อยเลยนะครับด้วยความเคารพครับ อยู่ใส่แล้วนะครับ ขอบคุณแล้วกันนะครับเชิญครับพี่น้องชาวเรือครับเชิญครับ เรือสามลำนี้สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับพี่น้องบ้านกอก ตำบลหนองแต้ ตลาดลงร้อยเอ้ยศรีสะเกษมาแล้ว
นี่ บ๊ายบาย
ได้พวกนี้อาจารย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ โอ้
เอาละพี่น้องชาวเรือครับมาดูครับรอบเปลี่ยนทางน้ำต้องมาดูกันท่านผู้ชมนางคำแปลงครับในร่องน้ำสีแดงพรพ่อภูดินในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จนะท่านผู้ชมหลั่งไหลออกมาดูครับบอกว่าผู้บรรยายพี่กันมาแล้วครั
เอาแล้วแพ้พี่พี่มาขนาดไหนตอนนี้ไม่สนใจคำแปลงฉีกหน้าฉีกตาหนีมาอย่างเดียวเดียวเพราะว่าจะหนีไปตลอดปลอดภัยหรือไม่พอพ่อพูดที่นั่นทีฉีกแพ้ครับแล้วไปคุกกอดคอหอมแก้มแถมเรื่องสามสีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยพอพ่อพูดปีแล้วปีแล้วพอพ่อพูดปีมาคำแปลงพยายามจะแทงพยายามเตะขึ้นมาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนะคำแปลงพยายามจะหนีไปสุดไปไปดับจะเอายังไงพอพ่อพูดปีมาปีมาเอาเลยเอาเลยว่าต่างคนต่างบีบต่างคนต่างไปต่างคนต่างปีแล้
บ เอา
ว
เอาละวะดูน้ำต้องไปดูดูหัวใจจะแตกไปไปไปดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาท่านผู้ชมลงมาแล้วเงินผลพ่อผู้ดินมายังไงเอาเลยเอาละวะมีอะไรพุดขึ้นมาแล้วนางคำแปลงว่ายังไงเอาละครับท่านผู้ชมไม่แน่ไม่รอแล้วเที่ยวใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ธรรมดาแล้วยิ่งใกล้เส้นชัยเท่าไหร่ยิ่งห้าวหาญชาญชัยถือว่าทั้งคู่หมูสุดขีดพยายามสปีดตัวขึ้นมาพยายามสปีดตัวมาแต่พยายามแข่งกันมาอย่างเร็วเลยสุดท้ายสุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชัย โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
ขอเสียงโอ้โหแม้จะเป็นทีมงานชิงแชมป์สี่ฮะแต่ก็สู้กันแบบโอ้โห ท่านผู้ชมนี่แตกฮือทีเดียว ก็คงจะอย่างนี้เห็นได้
กรรมการร่วมตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง นางคำแปลง
ยูเรเกอร์ มีสวนสมเด็จเทพยงลำรวย จากสวนวัฒนธรรมมา เจอกับเรือ เทพนครไกร สุรินทร์ถิ่นฐานใหญ่ ผ้าไหมงามกระทำสวยลำรวยประสาทผักกาดหวานอ่อนสายหอม งาม
แรกนี้ นัดแรกนี้คอนไกลเคยอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้กลับมาอยู่ในร่องน้ำสีแดง สิงห์ตะวันนาวา เคยอยู่ร่องน้ำ สีแดงก็กลับมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน นิ่งแล้ว เริ่มจุดพาย
เอาละครับพี่น้องดูครับเทพนครไกรเทพนครไกรในร่องน้ำสีแดงสิงห์ตะวันนาวาในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบสะเดินสะเดินครับท่านผู้ชมกุ้งหอยปูปลาลงเข้าฝั่งเลยครับเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมมาดูไม่มีการยอมความไม่มีการลดนาวาโซ่น้ำกระชอกยังวอกกลางของครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเทพนครไกรเทพนครไกร ใจเย็นเจ้าสิงห์ตะวันนาวาจากที่วัดที่ว่าเอาแล้วจะสามารถกันแล้วเว้ยเริ่มขยับขยี้เริ่มบี้กันมาใส่กันมาแบบจ้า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 
เอาแล้วเอาแล้วเที่ยวนี้ใส่กันเพื่อ
เอาละครับผู้ชมสุดท้ายปลายแม่ต้องมาดูว่าใครเป็นใครหัวหัวลำสักขยับไปไปหัวหัวใจไปหัวลำสักไปลำสักหัวลำสัก มาดูท่านผู้ชมนครไกรนาวานครไกรนครไกร นครไกรนาวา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 สุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชัย สีบอกว่าแดงตาแสงบอกว่าน้ำเงิน ตาที่มันเมินว่าอัตสิออกไผ่ของมัน ผลการแข่งขันออกมาแล้วระหว่างเทพนครไกลสีแดงกับสิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนั้นได้แก่เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงิน สิงห์ตะวันนาวา
ล่องน้ำนะครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้
บอกว่าเก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮง
ใช่
วันนี้นะไม่เจอเก่งลูกทุ่ง
เออ
แล้ว มาแล้ว
เพื่อหาผู้ชนะได้เป็นแชมป์
สุดยอดสุดยอด
โอ้
สิงห์ตะวันนาวาก็มาแล้ว สีน้ำเงิน แดงเหมือนเดิม จุดสตาร์ทเลย นี่สุดยอดของเรือครับเทพนครไกล
ครับผม
กำมลาใสไปมาแล้ว สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวเหลือขนานัดให้กับคำบอลสุวรรณาพี่น้องจากพนมไพรมาแล้วนี่คือเทพนครไกลยุคนั้นสมัยนั้นประมาณยี่สิบปีขึ้นหลัง ส่วนสิงห์ตะวันนาวานั้นนี่สิ่งร้ายจากบ้านเพียมา
โอ้
บ้านที่โท
สุดยอดสุดยอด
บ้านโทโอ้ยขยันมีฝรั่งลงน้ำคนหนึ่ง
ว่า
สุดยอดสุดยอดพวกนายแน่มาก
นำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับพี่น้องชาวเรือครับ
เอาเอาซ้ำไปแห้งกินข้าวกินน้ำเฮ้ยกินน้ำทุกคน เออ
คุณภาพกินเขา
เอาให้เวลาจะเกินผ่านนาทีกี่
ครับผมก็ให้เวลา
สั่ง คนหักหัวตาย หัวใจเป็นเท น้ำมาปีนี้อยากสิคู่ใจ
เวลาพักห้านาทีเหลือน้อยนะครับพี่น้องชาวเรือครับนำเรือคุณครับ
ใจ ก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เศร้า และใจอกเอา ยิ่งหายโศก เธอ
ไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครใครเป็นใครท่านผู้ชมที่ภาคใต้ใกล้ๆกันนี้สู้กายถวายจะทำดีที่ถวายแดงสยามยังรอนะจ๊ะถวายยังไงว่ายังไงว่ายังไงสิงห์ตะวันเจอเทพนครเลยไม่ก็ยอมใจแล้วไปจะไล่จะใส่ไว้แดงใส่ไว้
เอาไว้คู่ที่สูสี
เข้าเส้นชัย เป็นอย่างเก่งก็เด่น ว้า ใจความ นี่โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ไปว่าเมืองอีสานเจ้าอยากยืนแขกเรามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เอาละครับมารอฟังผลท่านผู้ชม
ประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวที่สาม นะครับเป็นรอบชี้ขาด นะครับว่าใครคือแชมป์ใครคือรองแชมป์ ระหว่างเทพนครไกลร่องน้ำสีแดงเจอกับสิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีร่องน้ำสีน้ำเงินสิงห์ตะวันนาวา
สวัสดีครับ
โอ้